ห้าขั้นตอนวิธีขอพรให้ได้ผล พร้อมแนะนำสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การไหว้พระหรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรให้สมปรารถนาในเรื่องต่างๆเป็นหนึ่งในสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยหลายคน และยังเป็นความเชื่อที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเชื่อมั่น ในเวลาที่ต้องการความมั่นใจ เรื่องอะไรก็ตาม แต่ขอพรที่ถูกต้อง นั้นควรทำอย่างไร การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง วันนี้เรามีแนวทางมาแนะนำ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องขอย้ำกันสักนิดว่า ไม่ว่ายังไงทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริงได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลัก ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคือตัวช่วยทางใจที่เข้ามาเสริมพลังความมั่นใจให้เรา ห้าขั้นตอนเตรียมพร้อม เพื่อวิธีขอพรที่ถูกต้อง หนึ่ง ตั้งจิตให้สงบและมีสมาธิ ก่อนที่เราจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตาม อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ การสงบจิตสงบใจ และตั้งจิตให้มีสมาธิ เต็มไปด้วยแรงเชื่อมั่นและความศรัทธา การที่เรามีสมาธิจิตนิ่งจะทำให้ความคิดและจิตใจสงบบริสุทธิ์ พร้อมรับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สอง ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ ก่อนไหว้พระขอพร หรือก่อนไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆควรชำระร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำสวมเสื้อผ้าที่สะอาดและสุภาพ และเหมาะสมกับกาลเทศะ ไปจนถึงการตั้งตนอยู่ในศีลทานภาวนา เพื่อสำรวมกายวาจาใจ สิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นการทำกายใจให้บริสุทธิ์เช่นกัน สาม รู้จักวิธีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์แต่ละท่านก็มีพิธีกรรมหรือวิธีขอพรที่แตกต่างกันออกไป เราจึงต้องรู้ก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังสักการะนั้นมีขั้นตอนการไหว้หรือต้องเตรียมสิ่งของอะไรบ้าง เช่น ท้าวมหาพรหมเอราวัณต้องจุดธูปสิบสองดอกและไหว้ให้ครบทั้งสี่หน้า มีชื่อเสียงด้านธุรกิจการค้าและความสำเร็จด้านการงาน พระตรีมูรติต้องไหว้ด้วยเทียนแดงหนึ่งเล่มธูปแดงเก้าดอก ในช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีชื่อเสียงด้านการไหว้ขอพรให้ความรักสมหวัง ศาลพระพิฆเนศห้วยขวางใช้ธูปกี่ดอกก็ได้ตามสะดวกดอกไม้สดน้ำสะอาดนมสด ขนมหวานและผลไม้ในการไหว้ มีชื่อเสียงด้านการขอให้การงานและการเรียนราบรื่นประสบความสำเร็จ ส่วนการไหว้พระพุทธรูปทั่วไปนั้นใช้ธูปสามดอกและเทียนหนึ่งคู่ แต่หากไม่มีดอกไม้ หรือเครื่องไหว้ก็ใช้มือพนมและตั้งจิตต่างดอกไม้ธูปเทียนได้เช่นกัน ส่วนการไปไหว้สักการะบางแห่ง เช่นวัดในชุมชนวัดดังในไทย หรือสถานที่ขอพรความรักให้สมหวัง อาจกำหนดวิธีขอพรหรือวิธีไหว้โดยเฉพาะเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนธูปเทียนและคำสวดบูชา ก็ให้เราปฏิบัติตามนั้น สี่ ขอพรในสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น หากต้องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผล เรื่องที่เราจะขอต้องเป็นสิ่งที่ดีเกิดจากกุศลกรรมดี ไม่เป็นการขอที่เบียดเบียนผู้อื่นหรือเป็นการสาปแช่งเช่นอาจจะขอให้ตนเองและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ทำการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ แต่หลังจากทำตามวิธีขอพรแล้วก็ต้องหมั่นสร้างกรรมดีขยันหมั่นเพียร และดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท รวมถึงตั้งใจ หมั่นทำตามเป้าหมายชีวิตของเราด้วยตัวเอง ห้า อธิษฐานเผื่อแผ่แบ่งปันส่วนกุศลและกุศล แรงอธิษฐานที่บริสุทธิ์ไม่ใช่การทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เมื่อเราได้ความสบายใจ ได้พลังงานที่ดี จากวิธีขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็ควรแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นด้วย เช่นการอธิษฐานเผื่อแผ่ให้แก่คนรอบข้าง การทำบุญทำทานตามหลักพุทธ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าพรหมวิหารธรรม หรือเมตตา ซึ่งการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ก็จะทำให้เราสุขใจและได้พบความสุข จากการให้อย่างแท้จริง ได้แบบทันตาเห็น การบนบานคืออะไร ควรทำหรือไม่ หลังจากที่ได้รู้วิธีขอพรที่ถูกต้องกันไปแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่า การขอพรกับการบนบานนั้นเหมือนกันหรือไม่ วันนี้เรามีคำตอบมาฝาก ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องการขอพรกันอีกครั้ง การขอพรคือการที่เราไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพร ขอบุญบารมี เป็นการบอกกล่าว ขอโมทนาบุญ คุณความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ปกป้องคุ้มครองและอวยพร ให้เราสำเร็จตามความตั้งใจ ไม่ใช่การบอกกล่าว ขอให้สำเร็จแล้วนำสิ่งของไปถวาย แต่จะใช้เพียงอามิสบูชาตามหลักศาสนา เช่นธูปเทียนดอกไม้ในการไหว้เป็นต้น ขณะที่การบนบานคือการเอาสิ่งของเครื่องคาวเครื่องหวาน หรือการแสดงมหรสพต่างๆไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าหากเราสำเร็จตามที่ตั้งใจ จะมาถวายข้าวของเครื่องใช้ หรือถวายการแสดงตามที่ได้บนเอาไว้ ซึ่งตามความเชื่อแล้วไม่เป็นการดีต่อตัวเราเองเลย เพราะฉะนั้นหากเราไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ซึ่งละกิเลสแล้ว นั่นไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง แต่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า เช่น เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน บรรพบุรุษ หรือบุคคลสำคัญที่ท่านเคยสร้างคุณงามความดี จนเป็นที่เคารพสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อาจยังต้องการเครื่องเซ่นไหว้อยู่ ดังนั้นการถวายเครื่องเซ่นไหว้ เมื่อสมความปรารถนาจึงสามารถทำได้ตามความเหมาะสม อย่าลืมนะครับว่า วิธีขอพรควรเป็นการกระทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะถ้าเป็นการไหว้สักการะพระอริยบุคคล พระพุทธรูป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ไม่ควรนำเครื่องเซ่นไหว้ไปถวาย ยกเว้นสิ่งของอามิสบูชาอย่างธูปเทียนดอกไม้ รวมถึงใจอันบริสุทธิ์ ขอพรอย่างมีสติ รวมถึงหมั่นสร้างกรรมดีด้วยตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ พลังบุญเหล่านั้นก็จะส่งเสริมให้เราประสบแต่สิ่งที่ดี และสามารถประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ ได้รู้จักวิธีขอพรที่ถูกต้องและแนวทางขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผล และได้ความสบายใจกันแล้ว อย่าลืมว่านอกจากหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเองก็ต้องลงมือทำ ทำให้ชีวิตดีขึ้นด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานด้วยความขยัน การคิดดีพูดดีทำดี และมีน้ำใจกับผู้อื่น เมื่อเราเริ่มต้นทำดีแล้ว เชื่อว่าสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ